กินขึ้นประควนเหรอเคยพ่อกินเนาะเนี่ยก็เยี่ยมอย่างนี้เลย สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อเมริกา นะคะเป็นเพื่อนกันแล้วเนาะไมเทนนิส มานะคะ กินแบบ บ้านนอกเรานะกินมือเอามือกินเลยนะนี่นะ มันแบบว่าเอามือกินเลย มีช้อนแต่ Maewhan ไม่ใช้ช้อน Maewhan ใช้มือเลย เพราะว่ากินกับสมงวดนี่เนาะกัน สมงวดมีแต่ตอนนี้ไง เขาบอกว่ากินกับ พริกแอปเปิลนะ Maewhan ซื้อมาเมื่อวาน Maewhan ถามเห็นมันเป็น สีไหมครับพี่น้อง <coughs> มันเป็นหน่วยอ่องลองเองแรงนะ Maewhan บ่หูจักนะอ่ะ เป็นรูปแบบนี้ Maewhan ก็เลยไม่รู้จักนะ Maewhan บอกว่ามันพริกอะไรเหรอเขาบอกว่าพริกแอปเปิลมาสั่นข้ามเนี่ย นี่คุยกับเขาเลยเนาะ สุดยอด สุดยอดดีเด้อ มานะเมนูอร่อยมาก มันเป็นอะไรที่ อาหารบ้านเราเนาะ อาหารบ้านเฮาเนาะ อร่อยมากเลยนะดูสิ ปลาเข็งหน่อยไหมปลาข้วนนี่ปลาเข็งหน่อยอ๋อปลาเข็งหน่อยนะ ตอนนี้แบบว่า ปลาข้วนคือสิได้แต่ปลาตัวใหญ่ๆเนาะ <laughs> เพราะว่า พอเฒ่าแบบปลาข้วนเล่าอัน พอเฒ่าหาปลาเก่ง เข้าไปดูมีแต่ไปหาปลามาอะไรเงี้ยเนาะ แบ่งปลากันอยู่จังซี่เนาะ นะคะทุกคนเนี่ย สุดยอดอร่อยมาก อร่อยทุกอย่างเลย คือแบบว่า ตอนนี้น่ะ ผักก็เยอะนะไม่รู้จะกินยังก้อนแล้วเนาะเนี่ย ผักกระแยงเด้อพี่น้องเลย มันแซ่บอีหลีเด้อ กินกับหยังก็แซ่บเนาะปลาข้วนเนาะ กินกับหยังก็แซ่บแม่นบ่ ดูสิ เป็นอะไรที่ ต้องกินมื้อเนาะยังสิแซ่บเนาะ วันนี้วันหยุดนะคะทุกคน เป็นวันหยุดนะ วันหยุดราชการเนาะ สมเมื่อแล้วพี่น้องเด้อเนี่ย เขาบอกว่ากินกับพริกแอปเปิลเนี่ย มันเผ็ดมากแต่ว่าอันนี้พริกธรรมดาบ้านเรานะ กินลูกหนึ่งเหมือนกันแหละ ลูกหนึ่งเลยนะนี่ กับส้มงัวด้วยจ้ะเด้อพี่น้อง มันบ่คือข้าวเหนียวเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่คือข้าวเหนียวเนาะเพราะว่า คุยก็บ่คือข้าวเหนียวคุย ยำฟังเสียง ยำฟังเสียงดูสิ ยอดอย่างนี้เลย หายเข้าไปในปากอร่อย ขอบคุณนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ หาปลาใดเนาะพวกเพื่อนเนาะ หาปลาใดคือแบบว่า หน้าฝนนะ หน้าฝนแล้วก็ฝนมันตกดูนะถ้าคนที่แบบว่าขยันหามันก็จะได้นะได้ขายด้วยเนาะ Maewhan ใกล้หนองน้ำเฉยๆ น้ำมันเยอะปลามันไม่กินเบ็ดนะใส่เบ็ดก็ไม่กิน นอกจากจะทำอย่างอื่นเนาะ นอกจากจะทำแบบว่า ทำอย่างอื่นใส่มองใส่อะไรไปอย่างเงี้ยถึงจะได้เนาะ อันนี้ปลา หมกปลาเข็งหน่อยเด้อพี่น้องเนี่ย นี่หมกปลาเข็งหน่อยเด้อ ปลาเข็งหน่อยตัวน้อยๆนะหมกเลยนะไม่ต้องเอาหยังออกเลยนะกินเลย มันตัวเล็กๆนะ